รัฐบาลไทยงวดนี้บ่มีโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อไม่มีโค้งสุดท้ายเอาชุด เดียวชุดนั้นละท่านผู้ชมที่แอดมินวางไปให้แล้ว นะก็คือชุดนี้เด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยแอดมิน ได้วางไปตองวัดตั้งแต่ลายมือแล้วท่านผู้ชม15คู่วิน เน้นบนกันล่างเด้อค่ะเด้อเน้นบนกันล่างดับบนเก้าท่านผู้ชม9มาแรงมากๆสีดับอยู่บอท่านผู้ชม ดับบน9ดับล่าง5หากะมาแห้งคือกันท่านผู้ชม สีดับอยู่บอท่านผู้ชมเอาในกองสลากบอมีเลขดับเด้อค่ะเด้ออีพออีแม่พิจารณาเบิงถ้ามักถ้าชอบอย่าดับนำแอดมินเด้อค่ะเด้อแอดมินว่างให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชมไม่มีเลขดับในกองสลากเด้อค่ะเด้อ เก่ามาแห้งท่านผู้ชมย่านดับบ่อยู่นะคะเนาะถ้ามักถ้าชอบติดไว้นำเด้อค่ะเด้อ5ก็มาแรง ถ้ามักถ้าชอบกับเบาๆนะคะเนาะอย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อแอดมินว่าง ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชม เลขดับไม่มีในกองสลากนะคะชอบส่วนตัวนะคะเนาะ3848แอดมิน ซื้อไว้แล้วท่านผู้ชม3848 58นี่บ่ได้ซื้อแล้วค่ะเด้อบ่มัก3848 39 40 50 51แอดมินซื้อไว้แล้วเด้อค่ะเด้อซื้อไว้แล้วบนล่าง เน้นบนกันล่างนะคะเนาะเน้นบนกันล่าง เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิง ท่านใดที่บ่ทันได้เห็นก็มาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิงเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็รู้ผลแล้วนะคะสำหรับรัฐบาลไทยนะคะเนาะ มาต่อลาวเด้อค่ะเด้อเลขเด่นลาวพัฒนานะคะประจำงวด1ธันวาคม2566เด่น จับวินนะคะ3 4 6 7 3 4 6 7 8 9เด่น3กับ4วิ่ง4รูด4แอดมินเจาะให้ที่ วิ่ง4รูด4เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมานั่นเลขวิ่ง เสียงรถขายของเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานั่นเลขเด่นวิ่งรูดเฮากะหลุดนะคะเนาะ แอดมินเจาะให้ที่เด่น 4 วิ่ง 4 รูด 4เด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่จับเป็นจับไปก่อนได้เลยเด้อค่ะเด้อจับไปก่อนได้เลยนะคะไม่ต้องรอแอดมินท่านผู้ชม ถ้าท่านใดจับว่าเป็นมาเบิ่งน้ำแอดมินนะคะเนาะ15 คู่วินนะคะ 3 4 สิเขียนตัวใหญ่แหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่า อีพอเพิ่นแนมบ่เห็นนะคะเนาะอีพออีแม่เพิ่นแนมบ่เห็นท่านผู้ชม 3 4 3 6 3 7 3 8 3 9เขียนตัวใหญ่ๆนี่ได้หน้ากระดาษหนึ่งพอดีเนาะค่ะเนาะ38 39 46เฮ็ดตามใจผู้เพิ่นขอมาเนาะค่ะเนาะ46 47 48 49 67 68 69 78 79และ 89นะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566ต่อมา6คู่เด่นเน้นเจาะเด้อค่ะเด้อ6คู่เด่นเน้นเจาะ3 4เน้นไปติด4นะคะเนาะเพราะว่าเลขเด่นเฮา วิ่ง4รูด4 3 4 4 6 4 7 4 8 4 9และ38นะคะ แนวทางลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชมต่อไปจะเป็น ชุด3ตัวนะคะ ชุด3ตัวท่านผู้ชม บ่เกี่ยวกับเบิ่นหามเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนานี่ถ้ามาเบิ่นหาม เบิ่นหน้าเบิ่นหลังนั่นชุด3ตัวบ่มีเข่านะคะเนาะบ่มีเข่าท่านผู้ชมสำหรับชุด3ตัวลาวพัฒนาถ้าเบิ้ลหามนั้นไม่เข้าเด้อค่ะเด้อเอาอีพออีแม่แคปหน้าจอ ต่อมาจะเป็นชุด3ตัวเด้อค่ะเด้อ3ตัว20คู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่นะคะแอดมินหนูน้อยฝากทั้ง2ช่องทางเด้อท่านผู้ชม ฝากด้วยนะคะหากท่านใดที่ชื่นชอบนะคะเนาะฝากกดติดตามหนูน้อย channel ทางช่อง YouTube และหนูน้อยแฟนเพจทางเพจ Facebook นะคะเอาอีพออีแม็กแคปหน้าจอท่านผู้ชมลาวพัฒนาชุด3ตัวตรงโต๊ดนะคะ20คู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่ นอกจากเบิ่นหามเด้อค่ะเด้อเบิ่นหามตองไม่เข้านะคะ มักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเนาะค่ะเนาะเอาสั่งกาแฟยาสีฟัน 0926325513 นะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ มาสั่งยาสีฟันกับแอดมินไปใช้นะคะ ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ช่วยบรรเทาอาการทางช่องปากได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนและเขาชะงม โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ เขาชะงมสกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่น ปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะเอาท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลองใส่ลองทานกาแฟยาสีฟันนะคะเนาะ 0926325513เด้อค่ะเด้อยาสีฟันหลอดละ190 บาท 2 หลอด380 บาทส่งฟรีนะคะ กาแฟกล่องละ225 บาท บรรจุในกล่อง15ซอง สั่ง2กล่อง450 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยแบบโอนเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตอนนี้มีแบบโอนอย่างเดียวนะคะเอาสุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ